โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม MRiseeyou นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในตลาดของเซิร์ฟฮอนบันนะครับผมห้อง ศูนย์สอง นะฮะ ซึ่งมันจะมีตลาดเป็นสองห้องนะฮะสำหรับเซิร์ฟฮอนบันคือ ศูนย์สอง และ ศูนย์หนึ่ง เอาเป็นว่าเราดู ศูนย์สอง ก่อนนะฮะ ศูนย์หนึ่ง เราจะดูวันหลังนะฮะ ซึ่ง ศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่านะในเรื่องของ คนนะฮะพวกสมาชิกนะฮะ คนส่วนใหญ่ยังนิยมในห้อง ศูนย์สอง อยู่นะครับผม นะฮะ มีเซิร์ฟสามของถูกด้วยนะฮะ มีการประกาศเซิร์ฟสามของถูกแล้วทำไมมันไม่ไปรวมกับเซิร์ฟหนึ่งวะ นะฮะ มันจะได้มีประชากรประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะ ถ้ามีร้านค้าที่เป็นคอลเลกชันนะฮะ วันนี้เรามาสำรวจราคาตลาดแบบคร่าวๆนะฮะ มีนินบวกหกนะฮะ พันเจ็ด ไฟสิบ ชุดบวกเจ็ดไฟสิบ อันนี้สวยน่าข้ามต่อครับ อันนี้เนี่ยสวย นะ ต้องบอกว่าสวยน่าข้ามต่อ เพราะไฟมันแปดแปดแปดอยู่แล้วไง นะฮะ วิญญาณซิง วิญญาณซิงเนี่ยปัญหาคือ มันปัญหาโลกแตกว่ะทำไมมัน จี เอ็ม ไม่ทำให้แบบให้เห็นว่ามัน อะไรทับอะไรเหมือนไอเทมใช้ปกตินะฮะ คือบางทีเนี่ยคนอื่นอาจจะใช้ไปแล้วสี่ครั้ง แล้วเหลือไว้ครั้งเดียวแม่ง วิญญาณซิง นึกภาพมันสามารถเอ่อใช้ซ้ำได้มากสูงสุดถึงห้าครั้งครับ นะฮะห้าครั้ง แต่แม่งถ้าบางทีอ่ะมันมีคนเกรียนไง มันใส่วิญญาณทำเอ่อมัน คือเหมือนอาวุธเนี่ยใส่ใส่วิญญาณธรรมดา ใส่วิญญาณธรรมดาเสร็จ นะฮะ เสร็จแล้วมันมันได้ไม่กี่ขั้นไง มันได้มันได้กี่ขั้น มันลงทุนซื้อซิงหนึ่งหนึ่งลูก แล้วสมมุติว่าได้สามขั้น ซื้อซิงหนึ่งลูก มันใช้ไปอีกสองขั้นนะฮะสำหรับชุดนั้น เออ ชุดหรือว่าอาวุธ ใช้ไปอีกสองขั้น มันก็ฟูเป็นห้า ฟูเป็นห้า ถึงนี้มันก็เอาเอาที่เหลือสามเนี่ยมาตั้งขายก็ได้นะฮะ คือแบบมาตั้งขาย แต่กูก็ไม่รู้ว่าแม่ง เออ มันกี่ขั้นวะนะ ประมาณนั้นนะฮะ คนส่วนใหญ่เลยใช้แบบวิญญาณแบบธรรมดานะฮะ วิญญาณแบบธรรมดา คือไม่ซิงไง เน้นวัดใจแม่ง ครบห้าก็ครบ ไม่ครบห้าก็เอาหลายลูกหน่อย เดี๋ยวก็ครบเองนะฮะ สำรวจราคาสินค้านะครับวันนี้ เอ่อ ราคาสินค้า เดี๋ยวเดี๋ยว เซ็ตแขเอ่อ แขนมาร เฮ้ยแม่ง เซตนี้ชิ้นสองพันได้ป่ะ <laughs> นะฮะ สองพันเหรอ ได้นะสำหรับผมแม่งถ้าราคาสองพันเนี่ย คือแบบกูมีความหัวร้อนนะ จะไปทำให้แหกต่อก็เป็นไปได้นะฮะ คือมันมันยังไม่สุดชีวิตมันต้องสู้ต่อไปอะประมาณนั้นนะฮะ แม่งไม่สุด อ่ะ อาวุธ นะฮะ เดี๋ยวเราเช็คราคาดูว่าถูกหรือแพง อืมไม่ขอวิจารณ์กันแล้วกันนะ อืมบวกสี่แหวนบวกสี่อ่ะ เนี่ยราคา บวกแปดสามพันเก้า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  คุม คุมก็ราคาเริ่มสูงเว้ย หรือว่าเขาตั้งสูงเอง เจี๊ยบแปดพันนะครับเจี๊ยบชาย บอทใหม่อ้าวบอทใหม่แม่งกูกูไม่เคยทันนะคือจะทำคลิป เอ่อแก้ไขอีกแล้วนะบอทใหม่เนี่ยคือจะทำคลิปแก้ไข ข้ามชุดพันสาม ราคารู้สึกว่าจะเป็นราคาถ่ายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นยังไงราคาถ่ายเริ่ม เอ้ยนี่ฟูทลายบวกแปดหกพันเอง เฮ้ย อันนี้เนี่ย สมมติว่าถ่ายสองพัน ทลายอีกนะฮะใส่ทลายฟูแล้วก็วิญญาณฟูเนี่ยก็ได้อยู่นะหกพันดีกว่าแม่งไปทำเองแล้วแหก <laughs> นะฮะ ป้ายดีสี่สิบห้าเลย ต่ำสุดก็น่าจะอะไรเนี่ยบวกร้อยสิบไม่แพงนะฮะอ๋อค่าชีวิตนะฮะ ชุดบวกแปด เฮ้ยนินจาบวกแปดโอ้โหใส่กันวิ ฟูแล้วนี่ว่ะ ด้วยปกติแล้วนินจาผมไม่ค่อยใส่ไม่ใช่ใช้วิว่ะ นะฮะ แต่อันนี้มันฟูสามพัน อืม ก็สวยดีถือว่าสวยดี ชุดธนูไม่ราคามึงทำไมมันเท่ากันหมดเลยวะ การลงทุนมีความเสี่ยงบอกไว้ก่อนนะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปข้ามแหก แหลกไปแล้วนะฮะ ป้ายดีน่าจะยืนอยู่ที่สี่สิบห้าราคาตั้งร้านนะฮะส่วนราคารับน่าจะเป็นประมาณสี่สิบ สี่สิบสองนะครับผม อ่าราคาเอาเป็นว่าผมสำรวจราคามาแล้วคร่าวๆนะฮะ นะครับผมเดินมาหลายวันวันนี้เราก็มา เฮ้ยไอ้น้องเอ้ยไอ้น้องยังขายมาชาร์จบวกสิบยังไม่ฟูครับ ชุดนินวิบวกแปด ชุดความดีนะฮะ มันไม่มีอันไหนโดนใจเลยไอ้น้องตั้งขายไปก่อนก็แล้วกัน อะไรวะเท้าหมอ ห้าร้อยเอ็ม อ๋อกันเก้านะฮะ เท้าเลือดยัง ห้าร้อยเอ็ม เลยประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย เลยครับ ราคาถูกถูก เอาอันนี้แม่งไม่ใส่ออปชั่นกูเลยช้ำใจหนักหนาเหลือเกิน เขาเพลินหรือว่ายังไง อืม สำรวจนะฮะเออรีปลานนะฮะราคาต่ำสุดอยู่ที่ เอ่อสองร้อยห้าสิบครับเมื่อวานนะฮะ เสือพลังบวกสิบเก้าพันเลยเว้ย <coughs> โอ้ย อื ทวนดีบวกเก้าครับ หนึ่งหมื่น เอ็ม ทวนกูแม่งยังไม่พร้อมนะฮะ คือทวนยังไม่เล่นนะ สุสานก็ประมาณตกชิ้นละร้อยสองร้อยฮะ เนี่ยฮะ ราคาก็ถูกถูกนะฮะ เนี่ยร้อยสองร้อยนะฮะ ราคาย่อมเยานะฮะ เนี่ย เยอะแยะตาแปะมากมายฮะ สุสานดูครับ เกลื่อนเมือง ซึ่งผมจะลงบ้างไม่ลงบ้าง ลงทำคลิปเฉยๆนะฮะ ก็ค่าวุฒิพันสองพันสามนะฮะ ค่าวุฒิสองพันสาม ค่าชุดอยู่ก็ที่พันสามนะฮะ อย่างห่างกันอยู่นิดหน่อยนะฮะ คุ้มห้าร้อยรับไรเงานะฮะ ดูเหมือนว่าจะมีคนรับใน เอ่อ อ้าว ไหนอะ คุมถูกมันขายไปแล้วห้าร้อย เอ็ม เหมือนมันจะร้อนเพื่อจะดึงไอเทมอะไรสักอย่างนะฮะ เนื่องจากมันรับเอาของเลเวลร้อยยี่สิบอยู่ ทาย ห้าพันแปด โอ้ ราคาทำไมสูงจังวะ อันนี้คือตั้งสูงดันราคาให้มันขึ้นนะ คือราคาก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี มีดนิน เฮ้ย ทลายห้าบวกแปด นี่แหละฮะ คือกล่องผมนี่ใส่บวกเก้าอยู่ มันต่างแค่หนึ่ง แต่อันนี้มันฟู มันฟูตรงทลายห้าวิญญาณ วิญญาณห้าช่วง แม่ง มีความหัวร้อนเนี่ย หัวร้อน หัวร้อนเลย หัวร้อนเลย ราคานี้หัวร้อนนะ แม่ง ถ้าได้สักสี่พันห้าเนี่ย กูสู้ตายเลยเนี่ย แม่งกูดึงมาคาบเล่นอีกนะฮะ <laughs> เฮ้ย นะฮะ บวกสี่พัน ราคาคนไทยนะฮะ ใช้อะไร ว้าว อันนี้ก็ฟูนะ ห้าพันแม่ง เฮ้ย เล่นนูใหม่สักตัวดีไหม สมาธิแม่งท่าทลายเนี่ย สวย สวยเลย นี่ แม่งของถูกนะ เพลินนะฮะ เจอแล้วเพลิน อันนี้คือ เจ็ดพัน กว่าบวกเก้า เจ็ดพันห้าบวกเก้า ราคามันแบบ มันก็ไม่ได้แพงนะ ถ้าจะบอกว่าแพงไหม มันก็ไม่รู้สิวะเฮีย แต่แม่งมันมีช่วงหนึ่งเว้ย โปรโมชั่น สะสมวันล็อกอินจะได้เกาะดียกเซิร์ฟ ไอ้เหี้ยยกเซิร์ฟคือหมายถึงตัวละครที่ล็อกอินครบอะ แม่งมีพันสี่วิญญาณซิง บวก บวกเก้า สองพันเจ็ด สองพัน สองพัน คือหลายคนบอกว่าพี่อยากเห็นพี่อ่ะบวกประดับอีกแล้วเย็ดเคมันเล่นของสูงเว้ย หาเรื่องให้กูจนเดี๋ยวนะขอเวลาก่อนเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะ กูไม่เอาหรอกเวลธรรมดาเวลหกสิบเวลแปดสิบอะ แม่งจัดไปมันต้องหนักหน่วง นะฮะอ่ะ เฮ้ยชุด กันวิ เพลิงก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะแต่ยังเช็คไม่ได้ว่ากี่เปอร์กี่เปอร์นะจนกว่า สำหรับคนที่เช็คได้ก็ใช้บอทนะแม่งใช้บอทจริงๆเลยต้องบอกว่าใช้บอทแม่งกูไม่รู้จะบอกยังไงดีแม่งใช้บอทแม่งเช็คได้นะมันจะเป็นตัวเลขอยู่ค่าตัวเลขที่มากที่สุดในหินประเภทเดียวกันก็นั่นแหละเออ <laughs> นั่นแหละเออใช่แล้วทวนมารทลาย อุ้ยแม่งของทลายเนี่ยกูอยากเก็บไว้ให้ปั๊มเวลตัวเด็กอะ คือบางทีของถูกอะอยากจะเก็บสะสมอะถามว่ากูมีเวลาเวลไหมไม่มีนะฮะ เออมันก็อย่างนั้นแหละฮะก็อย่างที่บอก ของปลอมนะฮะ อาร์ เอ็ม นี่อืม อาวุธธนูอันนี้เนี่ยแบบ สามพันห้าร้อย แม่ง นี่ แบบ สองพันห้าร้อย เนี่ยแบบ เออ สองพันห้าร้อย นี่ได้เลยอ่ะได้เลยอ่ะกูจะรีบดึง นะ สองพันห้าร้อย กูจะบอกว่ากูดึงเลยนะฮะ กูขอเลย สองพันห้าร้อย ดึงเลยวิญญาณนะวิญญาณอยู่ที่เอ่อห้าห้าห้าสิบนะฮะ อันนี้ทลายห้าหรือทลายเก๊ผมก็ไม่รู้เหมือนกันต้องดูกับบอทนะฮะ ต้องขับผ่านตัวเลข โอ้ยวิญญาณมังกรแม่งราคาสูงจังวะให้น้องหาให้อยู่นะตอนนี้เราจะทำคลิปกันอีกรอบนะเนื่องจากเราจะทดลองตัวเซียนสองนะฮะในเรื่องของลูกธนูอะไรพวกนี้นะฮะเนื่องจากมีปัญหาอยู่ นะฮะว่าจะได้หรือไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าได้ก็เอาสิวะ มันบั๊กหรือไม่บั๊กทำคลิปไปเดี๋ยวมันก็แก้ไขเองนะฮะ จี เอ็ม อาจจะหัวร้อนว่าอ้าวแม่งมึงทำคลิปอีกแล้วนะฮะเหมือนการเอ่อลงพื้นที่นะตรวจสอบพื้นที่บอทนะฮะเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปกันเรื่อยๆในวันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าว่างนะฮะเราอาจจะชวนทีมงานมาทำอะไรประมาณนั้น นะสำรวจราคาสินค้าก็ว้าว ราคาเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น นะฮะ แก้วหนึ่งร้อย อ๋อ อ๋อของล้ำค่าชิ้นละห้าสิบล้านนะฮะ นี่ถ้ากูผลิตนี่คงจะมันน่าดูนะพวกเซตล้ำค่าเนี่ย คือเอาเป็นว่าเราก็ทำคลิปไปแล้วนะฮะแบบเซตล้ำค่าแบบฮาแตกแหลกด่านเลยเลยทีเดียวนะฮะ เออยัน เดี๋ยวนะยันสิบเมื่อวานรับเรทต่ำอยู่ที่ สิบ เอ็ม เลยนะฮะแม่งลายเอ้ยมันรักโคตรกดราคาแม่งอลัมอแลมอแลมนี่ตัวนี้อยู่ในวอลนะเหมือนเห็นอยู่ในวอลแวบๆนะฮะ ดาบมารทะลุฟ้าแต่ที่เห็นเนี่ยคือธรรมะ พ้นราคาที่ หก เอ็ม เนี่ยแม่งหาพ้นขายเนี่ยชัดเจนครับคือราคามันเสถียรมาตรฐานระดับโลกนะฮะอ่ะยันซิปเปอร์อยู่ที่ สิบห้า เอ็ม เนี่ยเนี่ย สิบห้า เอ็ม นะฮะอ่า rate rate ราคาตั้งขายอยู่ประมาณ สิบห้า นะฮะ อันนี้คือสุสานโอ้โห เอ้ยบอกกิ๊กทลายสี่อะ หมอสายโหดเวลนะฮะ ก็หรูอยู่ นะเราก็สำรวจคร่าวๆนะเราไม่ได้ว่างดูหมดทุกร้านหรอกนะฮะ อ่าก็เห็นประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาจนถึงจนถึงตอนท้ายแล้วในการสำรวจราคา เบื้องต้นของไหนที่อยากได้ของไหน เดี๋ยวนะ บวกแปด บวกแปด น่าให้มาเลยเราถือแม่งต้องไปทำไฟแปดอีกเหี้ยได้ทำคลิปอีกทีแล้วดึงแม่ง เออแม่งมันสวยตรงบวกแปดนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมเอ็มเตอร์ ISEEYou อย่าลืมนะฮะกดติดตามกด subscribe ได้นะฮะเราจะมีคลิปใหม่กันทุกวันนะฮะหากมีอะไรคาใจนะฮะถามในเพจมันจะชัดเจนกว่านะฮะถ้าถามในใต้คลิปเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้ตอบหมดทุกคลิปนะเพราะคลิปมันเยอะมากจริงๆนะฮะ นะครับ บ๊ายบายครับผม